สวัสดีค่ะ ติ๊กพีชานะคะ พบกับ Asia Bookie Live Thailand ช่องข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาที่จะพาทุกคนไปขมวดเรื่องของกระแสในวงการฟุตบอลค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะ ขอเริ่มต้นด้วยข่าวของตำนานปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแกรี่เนวิลค่ะ แกรี่เนวิลนะคะได้ออกมาวิจารณ์การใช้เงินของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตลาดรอบที่ผ่านมา หลังจากที่พวกเขานะคะมีการซื้อคาเซมิโร่แล้วก็ทางด้านของแอนโทนีนะคะสองแข้งชาวบราซิลเข้ามาทำให้งบการเงินในตลาดรอบที่ผ่านมาของพวกเขานะคะพุ่งสูงถึง 230 ล้านปอนด์ค่ะ โดยทางด้านของแกรี่เนวิลนะคะมองว่าการที่ทางด้านของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมทุ่มเงินขนาดนั้นมันเป็นการ panic buy ค่ะ นอกจากนี้นะคะเขายังได้มองว่าทางด้านของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรใช้เงินในตลาดรอบที่ผ่านมาราวๆ 130 ถึง 140 ล้านปอนด์ค่ะ เดลิเมลได้มีการเปิดเผยนะคะว่าทางด้านของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยหั่นชื่อของแกรมพอตเตอร์นะคะกุนซือคนใหม่ของสิงห์บลูเชลซีออกจากการเป็นกุนซือของทีมด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อก่อนค่ะพวกเขาให้ความสนใจแกรมพอตเตอร์นะคะแต่ด้วยความที่แกรมพอตเตอร์ไม่มีประสบการณ์ทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทำให้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจึงตัดชื่อออกจากการเป็นกุนซือของทีมค่ะ ข่าวต่อไปนะคะเอามาอัปเดตให้ทราบกันหน่อยเพราะว่าหลายๆ คนอาจจะยังไม่ทราบกันนะคะพรีเมียร์ลีกได้มีการประกาศอย่างทางการแล้วนะคะว่าในสัปดาห์นี้จะไม่มีการเตะฟุตบอลค่ะ การแข่งขันของพรีเมียร์ลีกนะคะจะงดไป 1 สัปดาห์เนื่องจากว่าเป็นการไว้อาลัยค่ะให้กับควีนอลิซาเบธนะคะที่เพิ่งสวรรคตไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองค่ะ มีข่าวดีให้แฟนเอซีมิลานได้ชื่นใจกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ทางด้านของเอซีมิลานค่ะ ได้มีการประกาศต่อสัญญานะคะซานโดโตนาลีนะคะออกไปจนถึงปี 2027 ค่ะ ว่ากันว่าการต่อสัญญาในครั้งนี้นะคะทำให้มิดฟิลด์รายนี้นะคะรับค่าเหนื่อยถึง 2 เท่าทีเดียวค่ะ ข่าวสุดท้ายของวันนี้ติ๊กขอข้ามฟากมาที่ฝั่งของลาลิก้าอีกเช่นเคยค่ะ มีรายงานออกมาจากทางมาก้านะคะว่าเจ้าบุญโยกหรือเจ้าบุญทุ่มอย่างบาร์เซโลนาค่ะขู่ที่จะฟ้องร้องแอตเลติโกมาดริดหลังจากที่พวกเขานะคะมีการจำกัดเวลาในการลงเล่นของอองตวนกริสมันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับข่าวที่ติ๊กนำมาเสนอในวันนี้ติ๊กหวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลกันอย่างครบถ้วนนะคะ แล้วก็ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า ฝากติดตามเพจ Asia Bookie Live Thailand ในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามเพจดูก่อนเตะด้วยค่ะสำหรับวันนี้ติ๊กต้องไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย